The mission will get started in 5, 4, 3, 2, 1.
Battle now.
ไปครับเรามาดูว่าเกมของ Advance กับ Junior ต่างกันหรือเปล่าครับมาดูฮะ
ใช่ครับ ตอนนี้ Advance เนี่ยไม่ได้เข้าไปเอาเหลืองได้ง่ายๆนะครับเขาจะต้องผ่าน
ใช่ครับต้องข้ามสะพานนะฮะ
ใช่ครับข้ามสะพานครับ ซึ่งผ่านสะพานของเราสูงมากนะครับ
โอ้โห ขึ้นก็ยากแล้วลงนี่ง่ายมากเลยฮะง่ายเกินฮะ
<laughs> ลงยากกว่านะครับ
โอ้โหจะ control อย่างไรนะครับ
เรามาดูนะครับ เหมือนเขาจะเล่นเกมใกล้เคียงกันเลยนะครับสังเกตนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะเหมือนเขาจะฝึกซ้อมกันมาด้วย
แต่ผมว่าพี่เนี่ยจะมีไหว ทริคมากกว่าครับมีเกมกันนะ
ใช่ครับเอาละครับ ตอนนี้สีน้ำเงินกำลังจะทำคะแนน5คะแนนเรียบร้อยครับ สีแดงก็ค่อยๆลงจากสะพานมาเอาสีเหลืองมาด้วยนะครับ ก็พยายามที่จะใส่นะครับ
ตอนนี้ในแดนกลางน้ำเงินยังทำคะแนนอยู่อย่างต่อเนื่องครับถ้าเราดูในจอนะตอนนี้นะครับ
เอาละครับ ตอนนี้สีแดง
กำลังจะขึ้นสะพานใช่ไหมฮะ
ขึ้นสะพานไปทำคะแนนหลักนะครับ
ยากไม่ยากครับไปแล้วง่ายมากครับ
โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้สีแดงทำเรียบร้อยนะครับ
ว้าว สีเหลืองเอาเหลืองไปทำอะไรครับ
สีเหลือง
เอาขอโทษสีน้ำเงินนะ
เดี๋ยว สีน้ำเงินเอาเหลืองไปเพิ่มคะแนนในเสาคูณ 2
เพราะว่าด้านนอกไม่มีสีเหลืองนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ใครหยิบเหลืองออกมาจากในจุดตรงกลางได้มากที่สุดก็มีโอกาส
ใช่ครับ
นะครับ เอาละ
ต้องบอกว่าแต่ละเสานะครับจะต้องมีเหลืองเป็นตัวประกอบครับ
นี่ครับเสานี้ครับโอ้โหเราดูครับเราดูครับ
เอาไงครับ
สีน้ำเงินวางก่อนครับแต่สีแดงมาทีหลังโอ้โห
ปุ๊บแดงนี่ฮะ เป็นของแดงดีครับงานนี้
เป็นของแดงเรียบร้อย เอาละครับ
แหมมีโหมดสโลว์ด้วยนะฮะ
เอาละครับ
สะพานไหนก็ขึ้นได้นะครับ
แน่นอนจริงๆนะฮะ
โอ้โห
เวลาผ่านไปแล้ว2 นาที เอาละครับกำลังชิงไหวชิงพริบอยู่เอ้าสีแดงทำลิงตกนะครับ
เอาฮะ ตอนนี้สังเกตว่าทีมใดสีแดงคือดูจากสีของ LED นะฮะ
สีน้ำเงินระวังนะครับ สีน้ำเงินระวังนะครับ
น้ำเงินต้องระวังฮะ
สีแดงกำลังเล่นครอบครองเสาอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ดูแล้วโอกาสเอ็นเกมแทบจะ มีอยู่ นะครับมีอยู่ เอาละครับ สีน้ำเงินจะ แก้เกมที่จะไม่ให้เขาเอ็นเกมได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้สีน้ำเงินมาทางโซนสีแดงเอามาทิ้งไว้
สต็อกไว้ก่อนนะ
เฮ้ยโอ้โหแน่นอนจริงนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ ต่างคนต่างเล่นเกมของตนเอง
แต่นอกเกมตัวเองแล้วต้องศึกษาเกมคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะ
ใช่ครับเขา
ไม่อย่างนั้นเกมพลิกเลยนะครับ
ใช่ครับ
มัวทำคะแนนตัวเองต้องป้องกันของคู่ต่อสู้ด้วยครับ
เกมเปลี่ยนได้ตลอดเวลาระวังนะครับระวังนะครับ
ระวังครับ
ระวังครับทีมสีแดงระวังนะครับ ยังไงครับสีแดง สีน้ำเงินวางพลาดนะครับ
แดงทำผ้าไว้ก่อนนะและปิดด้วยเหลืองครับเสานี้เสร็จแดงครับ
ปิดด้วยเหลือง เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ถ้าเอ็นเกมไม่ได้ต้องทำคะแนน
ให้ได้มากที่สุดครับ
ใช่ให้ได้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วครับเหลือ1นาที40วินาที เอาละครับ ตอนนี้ สีแดงก็กำลังทำคะแนน เอาละครับ เสาตรงกลางเสา2คะแนน
ดิฟเลยนะฮะ
นี่ครับเขามาช่วยกันครับเขามาช่วยกันครับ
งานเสานี้ต้องเป็นของน้ำเงินนี่ฮะ ปึ๊บ
ใช่ครับนะ ตอนนี้เรายังดูไม่ออกนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ
ใช่ครับ
มีโอกาสเปลี่ยนได้ทุกคะแนน เอาละครับทางฝั่งสีแดงไปเล่นเสาที่1คะแนนแต่ยังทำไม่ได้ สีแดงเปลี่ยนเกมครับมาเล่นบอกว่ามาเล่นเสา2ขโมยคะแนนของฝั่งสีน้ำเงิน
เป็นของฉันดีกว่าฮะ
โอ้โหตอนนี้เราจากที่ดูแล้วนะครับ ยังดูแล้วสีน้ำเงินก็ยังมีโอกาส
ใช่ครับ
นะครับ สีน้ำเงินมีโอกาส
แต่ตอนนี้รู้สึกแดงจะเริ่มเก็บทีละเสาแล้วนะ
ครับ สีน้ำเงินได้เหลืองอันสุดท้ายไปด้วยนะครับตอนนี้เหลืองข้างในหมดแล้วนะครับ
ต้องสู้กันที่สีแล้วฮะ
ใช่ครับใครจะอยู่ด้านบนเพื่อครอบครองได้มากที่สุดนะครับ เหลือเวลาอีก20วินาที เอาละครับตอนนี้ สีแดงก็กำลังจะทำคะแนนเพิ่มเติม1คะแนน เหลือเวลาอีก10วินาที
As long as I can remember, I always wanted to be a gangster.
หมดเวลา
หมดเวลานะครับเดี๋ยวให้กรรมการสรุปคะแนน
As long as I can remember, I always wanted to be a gangster.
เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ผู้ชนะก็คือ
ได้แก่ทีม Red Win
Red Win
เด็กบ้านนอกทัวร์โลกกว้างครับไปด้วยสกอร์ 48-47 คะแน
ฮะจริงเลยเนี่ยโอ
นโอ้โห
้
ห่าง1 คะแนนโอ้โห
แม่เจ้า
นิดเดียวนะ